ไกลไกลเบลอเบลอ
โอ้ยหนึ่งวิธีผมจะตีทำไมเล่า หายแล้วหายแล้ว หายก็บ้าแล้ว ช่วยผมด้วยผมกินกล้วยอยู่บนหลังคา <laughs> เฮ้ยทุกคน เรื่องเนียนขอให้บอกแต่ว่าผ้าคลุมอ่ะ <laughs> พี่เบลมันเจ็บนะเนี่ย ดูน้องพี่หนึ่งดิทุกคนก็พามาผีมาหาผมอะผมอุตส่าห์แบบ เนียนๆแล้วอะมาแก้
เที่ยวนอกโลก
โอ้โห เราจะไปเที่ยวนอกโลกทำไมล่ะครับนั่น
อยากไปทะเลค่ะพี่
นี่ไหมไปทะเลกันดีกว่ามาล่ะ ทำไมเราไม่ไปเปิดประตูนะผมเนี่ย
เย่เย่ไม่หลุด
<laughs> เย่เย่ไม่หลุด ต้านทานระบบเกินไงประเด็นอะ ขอบคุณครับ เออ
อยากไปทะเลครับอยากไปนั่งกินเล่นน้ำอ่ะ
ใครอย่างเมื่อกี้ น้องโอปอขอบคุณครับผมโอ้ใจส้มฮะ แต่แล้วพี่ออฟทำอะไรอ่ะ <laughs> เฮ้ย ขโมยของกันซึ่งหน้า
แอดนามสายพีต้องมีแหละครับ555
ต้องมีแหละครับใช่ไหม
แอดไดโนนิคอเนกเชียร์ค่ะ5555
ในบ้านมีหรือเปล่านะผมเริ่มดูเลย ไม่มีโอเคฮะพี่เบลครับผม
เปล่านะ
อันนี้มีคนเปิด
พี่เบลไปไหนครับ
อันนี้ไหมฮะ เปล่านะเฮ้ยเปล่าได้ไงขโมยของกันต่อหน้าต่อตาเลยเมื่อกี้ พี่เบลไปไหนพี่เบลยังอยู่นะ
แอดพีพีพี่พีพี555555พี่เบลไปไหนครับ ไปละนะ แอดมินเบลคนละยำเนียนนะคะ
ไปแล้วนะฝันดีนะครับ น้องกีกี้นอนหลับฝันดีนะฮะ
พี่เบลไปไหนครับ บ๊ายบุย
พิธีใกล้กันอีกเนี่ยเลยผมว่า หรือเปล่านะ ตรงไหนนะ
แอดกาก้าฝันดีคัน
ผมตัดบัตรหลังได้ทีหนึ่งนะเอ้ยพอแล้วพอแล้ว <laughs> เอานิวพอแล้วฮะ ว้าว เปลี่ยนคนซะเลยพี่เบียร์บอกมานี่นะครับพี่บล็อกใช่ไหม มีโปรโตไกด์หรือเปล่านะ เฮ้เฮ้เฮ้ขอบคุณครับ น่ารักจังเลย พี่ติม เฮ้ขอบคุณครับน้องโอปอล์คุณนะผม ขอบคุณน้องขวัญนะ
ใครส่งของขวัญนะ
ได้ส่งของขวัญนะนี่ไงน้องโอปอล์นี่ไง ใช่เปล่า เฮ้
โทษนะมองโปรเป็นนกอ่ะ 5555
บุยบุยฝันดีนะครับน้องจีจี้ฝันดีนะครับ โทษนะมองโปเป็นนกอ่ะฮะ มองโปเป็นนกคือไงฮะ เอ้าพี่ทำอะไรอ่ะ ขอสวดหน่อยได้ไหม พี่ต้องโดนตีเนี่ยพี่เนี่ย
โปรไฟล์อะ
อ๋อโปรไฟล์ใครอะฮะ
แอดวินเนอร์วรยนต์
โปรไฟล์น้องโอปออ๋อเป็นแมวไม่ใช่เหรอฮะ หรือเป็นอะไรผมไม่รู้เลย แน่เห็นไหมเห็นไหมล่ะ
มอบเป็นนกผมอ่ะ 555
พี่ติมไม่ตั้งใจสวดฮะคุณแมวเป้าคุณหัวใจครับ มีคนไม่ตั้งใจสวดแล้วผม พี่ได้เห็นไหมมันไม่เสร็จอันเนี้ยอยากตีพี่ติมมังเลยอะ มองเป็นนกผมอะเฮ้ยตาเราเริ่มมันเลยแล้วน้องวิน
พี่จีสวดแตกครับ5555
พี่จีสวดแต่โห ก็มีคนแบบว่า ไม่ตั้งใจสวดนะฮะแกล้งผมอะ ข้างล่างเท่าไหร่นะผมไปสวดแล้วกัน สวดได้ครับพี่ คนนี้แหละที่แย่งของจากมือผมฮะ
แอดไอเต้าแฮกมือใหม่ค่ะ
<laughs> เมื่อกี้วิ่งวนกันซะแบบว่า คุณไปแล้ว
นั่งหลังนานไปมองอะไรไกลไกลเบลอเบลอ
โอ้ยดูวิธีผมจะตีทำไมเล่า เอ๊ะเอ๊ะทุกคนผมนั่งตรงนี้เนียนไหมเนี่ย หายแล้วหายแล้ว หายก็บ้าแล้ว ช่วยผมด้วยผมกินกล้วยอยู่บนหลังคา <laughs> เฮ้ยทุกคน เรื่องเนียนขอให้บอกแต่ว่าผ้าคลุมอ่ะ พี่เบลมันเจ็บนะเนี่ย ดูน้องพี่หนึ่งดิทุกคนก็พามาผีมาหาผมอะผมอุตส่าห์แบบ เนียนๆแล้วอะเมื่อกี้ ขอบคุณครับน้องโอปอขอบคุณฮะ เอ๊ะเอ๊ะ รอผมด้วยแต่ผมติดห้ามฮิวอยู่เลยอะผมยังมีห้ามฮิวอยู่เลยฮะ
ง่วงมาก 555,555
เอ้า ผมบ้าไม่โดนเมื่อกี้ เฮ้ยบอดฮะบอดหรือเปล่าวะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
แอดนานใสทีนั่งก่อน งงค่ะ
ง่วงมากนอนได้นะครับผม อ๋องงโอเคโอเคฮะ เอ๊ะ
แป้นมันเปลี่ยนค่ะ
เป็นเปลี่ยนเมื่อกี้ผมอุตส่าห์เนียนแล้วน้องที่หนึ่งเขาว่าตีผีต่อหน้าผมอะ ผมเลยโดนตีเลยเมื่อกี้
พี่พีพีไม่ผิดค่ะ 55,555
<laughs> อ๋อ อ๋อโอเคโอเคฮะ น้องพี่หนึ่งไม่ผิดนะอย่าว่าน้องพี่หนึ่งเด็ดขาด
พี่เบลไปไหนครับ
พี่วิวไปไหน <laughs> พี่วิวห้ามหายนะครับเพราะว่าน้องวินเนอร์เช็คระบบตลอดเวลาเลยครับ
แอดวินเนอร์ 555,555
วันนี้เขาเช็คระบบเก่งด้วย
พี่เบลไปไหนครับ เบลไปกินน้ำครับ
เอ๊ะเอ๊ะ
แอดมิน เบลคนละยำแม่หายไม่ได้นะคะ แอดมิน เบลคนละยำอ๋อนี่ร่างทรงพิมพ์
มีร่างทรงพิมพ์ก็ทิ้งร่างไว้ผม
ผมไปไหนครับมีใครเห็นบ้าง
ไม่เห็นเลยฮะ เดี๋ยวผมหาน้ำมาแล้วทุกคนรู้ขอดื่มน้ำได้ไหมอ่ะ
แอดมิน เบลคนละยำหายตัว
ผมอยากลองว่ามันจะแรงหรือเปล่า ไปแล้วจ้า ผัดกันคนละทีครับพี่เบลแล้วผมมา เอ๊ะเอ๊ะ โอ้โห เฮ้ย
น้องตามหายไปเลย
ต้นตาหายไปจริงฮะ เอาไปไหนวะเนี่ย
แอดวินเนอร์ จีสเป
โอ้โหไปวิวแล้วเอลดีด้วยไงประเด็นเนี่ย ผมไม่มีของแล้วอ่ะ เอ๊ะ ปุ๊กปิ๊กเจ้าเหมียวดีครับ เฮ้เฮ้
สู้สู้งับพี่จี
สู้ๆครับขอบคุณมากเลยนะครับจากน้องโอปอนะ น่ารักจังเลยครับผม ผมไม่ได้น้ำเลยอ่ะ
เรียนเหมือนพี่เบลบ้างดีก่า
ผมอยากลองกินน้ำแล้วแบบว่า เพิ่ม damage อ่ะ ทำไมพอผมเอามามันไม่ค่อยมีน้ำเลยนะประเด็นน่ะ เฮ้
แอดวินเนอร์จริงค่ะเริ่ม
ทุกคนผมอยากได้น้ำมากเลยอ่ะ เฮ้ยตรงนี้มีประคำครับผมประคำอะไรวะนะ เฮ้ย ผมอยากได้น้ำไปไหนหมดนะน้ำอ่ะทำไมผมหาน้ำไม่เจอเลย คุณเตคิดสวัสดีครับผม
แอดนามสายทีค่อยๆหายแล้วเดี๋ยวจีอาขามากก็จะไม่รู้
เฮ้ยผมรู้ฮะ เฮ้ย อ้าว ผมมาสุดท้าย เอ๊ะ
พี่เบล 5,555,500